โอเคครับผมตอนนี้กลับมาในช่อง Talin กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้ในเกม Ranger นะครับกับ ID สายฟรีปี 2025 นะ ก็วันนี้ผมก็จะมาอัปเดต ID นิดหน่อยนะซึ่งมันก็ไม่มีอะไรอัปเดตมากนะผมก็เลยไม่ได้ลงคลิปไปเกือบ 2 อาทิตย์เลยนะ ก็ตอนนี้ก็จะมาอัปเดตนิดหน่อยนะครับ ตัวทางด้านของจัปเปอร์เนี่ยผมกำลังเก็บนะครับใกล้ครบและขาดนิดเดียวนะ ไม่นิดหรอก ขาดประมาณ น่าจะประมาณ 10 ตัวนะประมาณ10 ตัวนะครับก็น่าจะครบแหละ แล้วก็ทางด้านของกบตอนนี้ผมก็มี 16 ตัวนะครับผมกำลังคิดอยู่นะว่าจะปั้นตัวอะไรดีนะแล้วก็เรือนนี้ผมก็น่าจะไปเปิดเพิ่มนะครับเพราะผมเปิดไป50 รอบนะ ยังไม่ได้ลูโดนะครับก็ไปรอดูโคโรโบเดือนธันวานะ ว่าจะได้หรือเปล่า ในห้องทดลองเนี่ยผมก็สุ่มไปก็ไม่ได้เลยนะครับ ในหอคอยนี่ ด่านที่49เลยนะเพราะผมขี้เกียจนะครับ ส่วนด่านหลักนี่ก็ ถึงด่านที่103นะครับมันติดอยู่ตอนนี้ผมรอ ทีมตำนานก่อนนะเดี๋ยวผมค่อยมาดันต่อนะครับมันเริ่มติดแล้ว เดี๋ยวลองทำดูนะ ลองดูแล้วกันเผื่อผ่านนะเพราะผมไปเล่นตอนเช้ามันติดนะครับ คือตัวหมีตัวสีดำเนี่ยมัน จะดันกลับมานะครับ เห็นไหมหมีตัวสีขาวมันจะดันกลับมานะครับ ไม่ไหวนะต้องใช้รอทีมลงยุทธนะครับพรุ่งนี้นะ ถึงจะได้เล่นนะครับ ว่าสัปดาห์นี้ลงยุทธเป็นทีมเป็นตำนานนะครับ ติดตำนานนะ ต้องรอลงยุทธก่อนนะครับก็ น่าจะพรุ่งนี้นะมันก็จะมาติดอีกทีตอนด่าน105นี่นะเนี่ยผมจะมาติดด่านเนี่ย แล้วก็จะไหลยาวๆนะครับทีนี้ ก็หลักๆก็ประมาณนี้นะ PVP ผมก็หลีกเดิมนะครับ ทอง1เกลือเพชร3นะแต่ก็มีแพ้มีชนะบ้างนะครับปกตินะ มาลองตีสักหน่อย ทีนี้ไม่ไหวนะ ทีนี้ก็ไม่ไหวนะครับ ทีมนี้ลองดู ไปลองดูแล้วกัน ผมตีชนะหลายทีมแล้วนะเดี๋ยวนี้แต่ว่าบางทีมก็ต้องคัดหน่อยนะ แล้วก็จบลีก แบบ ได้ที่ได้รูบี้ง่ายแล้วนะสำหรับไอดีสร้างใหม่นะครับตอนนี้ไอดีผมน่าจะประมาณ4 เดือนแล้วนะ4 เดือนครึ่งนะครับ ใกล้ครบ5 เดือนแล้ว ตอนนี้ก็ U61 นะครับน่าจะใช้เวลาประมาณ ปีหน้านะถึงจะขึ้น L นะครับดูก่อนนะ ว่าจะขึ้นทันไหม L ประมาณปีหน้าตอนเดือนกุมภาประมาณนั้นนะ กุมภามีนาพวกนั้นนะครับ เห็นไหมก็ชนะนะครับ นี่ชนะนะ ทีนี้มีม็อบเจคูมี DY มี เอมิเลียนะมีอาบิโดด้วย ไม่น่าไหวนะ ทีนี้ ไม่น่าไหวเหมือนกัน ทีมนี้ ถ้าผมฆ่าตัวนี้ตายผมก็ชนะนะครับลองดู เพราะว่า มันอาจจะตีไม่ตายนะครับไม่มี damage ธาตุแสงนะ เก็บกบเก็บตัวไปรอสุ่ม บินดุเดือนธันวาละ ไม่น่าจะเปิดต่อแล้วนะครับ คือเปิดตัวรอบนี้มันก็เก่งนะแต่ว่ามันก็แบบ มันก็เปิดไม่ได้แหละผมขาดอยู่ตัวเดียวนะคือน้องกันไก่นะครับทุกไอดีเนี่ยผมเปิดได้เกือบทุกตัวแล้วนะยกเว้นน้องกันไก่นะหรือริโยนั่นแหละ ผมขาดแค่ริโยตัวเดียวนะผมก็จะได้ครบแล้วนะ collabo นี้ ไว้ถ้าแบบอยากเห็นผมรีวิวผมก็จะรีวิวให้ทีละตัวนะ แล้วก็ผมจะทำลูโด P100 นะครับใน ID 2นะเพราะผมเปิดได้3ตัวนะครับ ก็น่าจะทำ P100 นะ P100 บวก2นะครับเป็น9ดาวแม็กบวก2นะ น่าจะแพ้นะครับเพราะว่า เราฆ่าไม่ตายนะดูดิ แพ้ละ ทีนี้ ไม่น่าชนะนะ ทีมนี้ก็น่าจะลองดูหน่อยแล้วกัน ไปลองดู แพ้ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าผมก็มา test ทีมไม่ใช่นะ ว่าผม ไปได้ถึงไหนนะ ID นี้ เดี๋ยวรอดูว่าเดือนธันวามันจะได้ ช่องกลางดีๆไหมนะเพราะว่าผมอยากหาเกียร์มาใส่ดาวไม่ใช่ดาวบัญชีดิดุริยางนะครับเพราะว่าดุริยางผมเนี่ย แร่มันเยอะไปหน่อยนะ ว่าตอนนี้ผมไม่ใส่เกียร์แร่มันเลยนะลดแร่แค่ช่องเดียวนะจุดเดียวนะครับเป็น จุดเดียวที่ 18% เองนะทำให้มัน ค่อนข้างจะใช้แร่เยอะไปหน่อยนะ แบกแร่นะครับเดี๋ยวรอดูว่ามันจะ ได้เกียร์ดีๆไหม ไม่น่าไหวนะ แล้วก็ ID อื่นๆของผมก็จบเพชร1หมดแล้วนะ ID หลักเนี่ยก็เกือบมาร์ท2นะครับแต่ว่าประมาณมาร์ท2จริงๆมันก็จบประมาณ มาร์ท3นะครับช่วงใกล้ๆมาร์ท2นะ ส่วน ID 2เนี่ยก็จบเพชร1นะครับ ID 3ก็เพชร2เพชร3ไม่ก็เพชร1นะแล้วแต่ความขยันผมนะครับมันจบได้นะแค่ อาจจะไม่ได้ขยันตีขนาดนั้นผมคงขี้เกียจนะครับ คือเล่นหลาย ID เนี่ยมันก็มีความขี้เกียจบ้างนะ ทีมนี้ลองดูแล้วกันมา เพราะว่าไอเดนจิเขาไม่ใส่เกียร์เลือดนะอาจจะทำให้เขาบางมากนะ อาจจะชนะได้ เห็นไหมเดนจิเขาไม่ตายด้วย ไม่ได้เกียร์เลือดดีกว่าทำไมเขาไม่ตายวะ นี่ขนาดเขาไม่ใส่เกียร์เลือดนะหรือว่าเขาใส่วะผมมองไม่ทันมั้ง แต่ช่องแรกเขาไปใส่เป็นดาวกระจายนะเขาน่าจะใช้ออฟเลือดนะ ลองดูกันแพ้ละ ไปดูหน่อย น่าจะเป็น เนี่ยเลือดเขา16 ล้านเองนะ ใช่เขาเลือดเขา16 ล้านเองนะทำไมเขาดูถึกๆไงไม่รู้วะ16 ล้าน แต่เกียร์ดาบเขาเยอะมากนะดาบแสงเนี่ย คือแบบ ดวงจะดีไปไหน เอาล่ะคลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับมาเป็น อัปเดต ID นิดหน่อยนะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปหน้าผมน่าจะทำตัวนี้แม็กแล้วนะเพราะว่าอาจจะทำทันนะเพราะว่า รอวันศุกร์จะได้ ยัดตัวละครได้นะครับแล้วก็ผลิตของด้วยนะผมผลิตของมานิดหน่อยนะครับ นี่ผมยังลืมผลิตเพิ่มนะเพราะแรกผมหมดนะผมก็จะไป ย่อยพวกนี้นะตุ๊กตาสุนัขอะไรพวกเนี้ยจะย่อยอยู่ ย่อยนี่นะแล้วกัน ย่อยสัก90อันนี้ก็สัก90นี่ก็สัก90อย่างละ90แต่เมื่อกี้70อันนึงไม่เป็นไร เอามาผลิตนะ ย่อยเรียบร้อย มาผลิตเป็นไอ้กลมๆนี่ ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ก็ ถ้าเป็นไปได้ผมจะปั้น ไอ้ซีรีส์หมากรุกเลยนะรอดูกันหรือไม่ผมก็จะปั้นในตัวตุ้งแช่ผมนะที่ผมเรียกไว้ตุ้งแช่เพราะว่า มันเป็นตัวเชิดสิงโตนะ นี่ตัวนี้ ไอ้เชิดมังกรดิ มีมังกรปีใหม่นะผมอยากทำมากเลยมันเท่มากเลย เห็นไหมมันมีโคนพักพวกนะ ก็คลิปนี้เพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ